ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เตชินตื่นเร็วมีอะไรให้เล่น เอาอันไหนหยิบเอาเลย
พาไปซื้อขนมเย้
โอเค เดี๋ยวจับ มาแล้วมาแล้วอีกใบอีกใบ เอา เอาเงินไปห้าสิบบาท ไปไปพาไปกันเถอะไปเลยไปเลยไปเลย คนทุกคนดูดูมันดูมัน คือดีใจมากคือแบบ ไปกันยัง ไปได้ยัง
ไปได้แล้ว
โอเคไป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  ตอนนี้เราถึงแล้วนะทุกคน
ยาสา
ดูดูดู ร้านค้าคือแบบมา
ตั้งซิว
มาหยิบกันจะได้ซื้ออะไร ทุกคนสวยแล้วไงใบหายใบหายอ่ะเอ้ย
ปากกันมันหมด
อุ้ยเจอแล้วไม่ได้หายว่ะมามาแล้วมาแล้วเจอแล้ว ซื้อขนมซื้อเลยซื้ออะไรอยากซื้ออะไรซื้ออะไรหยิบหยิบหยิบ มาทุกคนเลือกขนมกันขนมเต็มร้านเลยเลือกไม่ถูกเลยเนี่ย
ยังไม่ถูก ยังไม่ถูก
เลือกอะไรเร็วๆ ห้าสิบบาทงบตั้งห้าสิบซื้อสักสาม ซื้อสักอันนี้ก็พอมาซื้อ
สักยี่สิบพอ ยี่สิบพอ
เลือกเยอะจังรีบซื้อหยิบหยิบหยิบเอาเลย
พอพอ
อยากกินอะไรหยิบเอา
ยี่สิบพอยี่สิบพอ
เปีย เปีย
ยี่สิบแล้วเหรอ
ยาไปให้ยายบน นั่งนั่งอยู่นั่น
อาถือกล้อง โอ้
เดี๋ยวไป
เร็วๆเอา จักบาท ยี่สิบโอ้
ร้อยห้าบาท
ร้อยห้าบาท
ลดให้ห้าบาท เอาร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ตรงล่ม
คุณมาขอบคุณมาก
อ้าว
ขายดี
กิน คิดเงินนะทุกคน
อ๋อตามไปถอนยาย ยีนั่นนั่งเสื้อละ
ตอนนี้พร้อมกับการจับต่ออีกละครั้งหนึ่งหรือยังมาจับ
ปี เอามาจะ
ซื้อ
หาห้องก้อน
ของต่อ
ซื้อต่ออีก
ได้เอาตังไปเหรอ
ซื้อขนมซื้อตีขนมได้ไหม
ซื้ออีกซื้ออีกเร็วๆจะซื้ออะไรซื้อเลย
ไปไปไป
นี่ก็เลือกเยอะมากๆ ซื้อสลามได้นะน่ะมีสลามเนี่ย
ไปที่เราค่ะ เฮ้ยเพิ่มอีกสิบบาท เฮียเหลือยี่สิบแล้ว เพิ่มอีกสิบ
มาจับต่อ อยู่นี่
จับต่อจะได้กลับบ้านอีกซื้อต่ออีก
กลับบ้าน ไปไปกลับบ้านทุกคนกลับบ้านกลับบ้านเฮ้ยกว่าจะได้กลับบ้านทุกคนเงินหมดไป สามสิบบาทโอ้ my god นี่ทุกคนแย่งจักรยานเราไปอีก งั้นก็แสดงว่าเราต้องเดินเอาสินะไปวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเลย นู้ทางยาวมากคือทางอยู่แถวแถวนั้นน่ะ ว้ายขี่แล้วเราวิ่งกัน ขี่เป็นขี่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ นั่งตูดใจชินดีกว่า เอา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  ไม่ให้ขี่เลยทุกคน นี่ก็คือมาถ่ายตอนเราเดินกลับบ้านด้วยนะ จะได้ไม่เหงากัน
หมดยัง
ยะเอ้ยหมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวเรา กลับบ้านกัน
ทีนั่นเนี่ย
เออ ขอตัดไปจบแค่นี้นะคะเดี๋ยวไปถึงบ้านแล้วค่อยจบนะคะ บ๊ายบายกล้องหน่อย ตอนนี้ถึงบ้านแล้วทุกคน ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย